สวัสดีค่ะที่รัก มาพบกันอีกแล้วค่ะดึกๆ ฉันก็มาหลอกหลอนซุมเจ้าเนาะ <laughs> มื้อใดฉันบ่ได้มาซุมเจ้าคิดฮอดฉันเด้ หาฉันอีกไปไสนี่ได้หยัง ตำถั่ว เดี๋ยวก็ตำอันนั้น เดี๋ยวก็แก้วอันนี้ป่นอันนั้น เลย ดึกๆแล้วเนาะฉันก็ตามเดิมค่ะพี่น้อง ดึกๆฮ้อน โอเคอยู่ค่ะเพิ่นต้มให้ใหม่ๆร้อนๆอุ่นๆ นี่ข้าวเหนียวค่ะ หอมหั่นหอมแดง กินเลย ดึกๆก็สิเป็นการหลอกหลอนพี่น้องจั่งซี้ล่ะค่ะ อืม ซุมเจ้ารำคาญเสียงแมวฉันบ่ ทุกคลิปทุกคลิปก็สิได้ยินแต่เสียงแมวน้อยร้อง ขังมันค่ะพี่น้องขังมันไว้ในห้อง มันดื้อ เวลานั่งเฮ็ดคลิปเฮ็ดเวียกเฮ็ดอยู่จั่งซี้เผลอบ่ได้ดอกมันก็สิกัดอีตัวหนึ่ง กัดกันแล้วก็ได้เป็นแผลเอากันไปหาหมอ บ่ได้ทรมานมันดอก <laughs> ได้ยินฮ้องจั่งซั้นอยากออกมาเล่น เฮ็ดเวียกล้างถ้วย ถูบ้านซักผ้านี่ต้องขังไว้ก่อนเพราะว่าเราบ่มีเวลาเบิ่งมัน เผลอบ่ได้มันก็สิกัดอีกอีตัวหนึ่ง มันดื้อ ดื้อแล้วก็ขี้อิจฉากันอะนะเผลอบ่ได้ ฉันกินข้าวแล้วแล้วเฮ็ดเวียกแล้วแล้วฉันก็สิปล่อย ปล่อยมันออกมาต้องมีเวลานั่งเบิ่งตลอด คันนั่งเบิ่งตลอดนี่ก็บ่ตีดอก ผักต้มนี่คันต้มใหม่ใหม่นี่ มันหวานจ้ะพี่น้องหวานจ้วงจ้วงแซ่บ แต่คันต้มไว้แล้วถิ้มไว้โดนโดนแล้วขายนี่ โอ้ กลิ่นออก แฮ่งแต่หน้าร้อนร้อนแล้ว แล้วสาดโลด หืม เสียงพังประตู มันคักอีหลี คันเป็นคนนี่คือสิกระโดดถีบประตูล่ะ เบิ่งทรง อันนี้ใส่แต่เล็บแคะ หืม หอมหินขึ้นดัง